ตัวแม่งอ้วนปักเลยกินอะไรมาเปล่าวะ
ยังไม่ได้กินเลย
กำลังจะกินไก่ ไก่ยังไม่ได้กินเลยมันรัด
กระสอบไม่พอก็ไม่เป็นไรจับไว้ก่อน
ลนตุ๊บเลย ดีครับ
เพราะมันเริ่มเลื้อย
ไหนเนี่ยนั่นน่ะ ไม่เห็นเลยอ๋อโอ้โหดู
ต้องเอากระสอบใหญ่กว่านี้ป่ะ
ไอ้หนูก็ไปถ่ายรูปกันไป
เอาพี่เถอะ
กระสอบต้องง่ายใจกระสอบต้องใหญ่อะ ดูสภาพแล้ว
กระสอบใหญ่กว่านี้เอาถุงปุ๋ยแยกกว่านี้ดิ มีทีมงานมาช่วยเนี่ย
ไม่ใช่ อันนะเปล่า
อ๋อนะดิ
กินอะไรมาเปล่า
เมื่อกี้พี่เอาสุ่มคอไม่อยู่
ดินใช่ไหม
มันมุดออกมันเลื้อยออกมาได้
อันนี้เราไม่ได้ฆ่ามันใช่ปะ
ไม่ได้ค่าครับ
ไม่ฆ่าไม่ฆ่า
โอ้โหกินไก่เข้าไปแล้วใช่ไหม
ยัง
ยัง
ไก่อยู่ตรงนี้ นี่ ไก่อยู่ ล็อกตรงนี้
ถ้ายังเดี๋ยว
ใช่เหรอพี่
เนี่ยหัวมันอยู่เนี่ย
เนี่ยหัวอย่างเงี้ย
นะเห็นหัวปะ
นี่หัวมันอยู่ทางผมเนี่ย
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว กำลังดูทางว่าจะลงทางไหน
เดี๋ยวนะ ทาง
ต้องรอต
พี่ต้องมาทาง้นี้
องไป
น่าจะลงล็อกแน่
ดันตูดก่อนปะไปแหย่ข้างหลังให้มันเลื้อยมาข้างหน้า
ไอพี่อะไรปะ เดี๋ยววะ
ให้หัวมันเลื้อยลงมาหน่อยวิ่งไปแหย่ข้างหลังดิ
เฮ้ยมันสามารถที่จะพลิกซ้ายพลิกขวาได้นะ
ถ้าเกิดเข่งนี้คาดไปเลยครับ
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
ไม่มีไก่ละ
เนี่ยใช้ได้เว้ยนี่ไงหัวมันอยู่นี่อ๋อหัวมัน
โอ้ย
หัวมันอยู่นี้
อยู่นี่
แม่งเกือบพลาด
ใครถ่ายรูปหน่อย
มาจะมาทางนี้ได้
กำลังท่าอยู่ไม่ใช่เหรอ
มันไปทางนู้นละหัว
ค่ะอยู่จ้า
หัวบางนี้แล้วเว้ย
หัวต้องมาทางนี้
ฮะ
ถ้าจับมันหนูมันจะยากเพราะตัวมันอยู่ทางนี้
นี่หัวมาทาง
โอ้
แต่หัวมันมาทาง
นี้แล้วพี่
เดี๋ยวมันจะไหลมานี่ไง
นี้นะ
ต้องเอา
แป๊บนึง
พี่แย่ปะ
ใจเย็น
เอาไม้แย่ไปปะ
เอาไม้แย่มาหน่อยนะ ค่อยๆนิดๆนิดๆนั่นแหละ โอเค โอเค
โอเคเอาไฟฉายมาพี่ปิ่นมาทางนี้หน่อย เออ ล็อก
นิ่ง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 
อีกหน่อย เออโอเคโอเคสวยสวย
แรงอย่างเดียวพี่
สวยตัวใหญ่ไง
ดันตัว
อือหือ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นหลัดไปก่อนให้มัน
คือคอกน่าจะพังอ่ะ
ดัน เดี๋ยวให้มัน
เอาไว้ไหน
ถุงอย่าพึ่งอย่าพึ่งยังดึงออกมาไม่ได้เลย เห็นไหมแรงมันเยอะ
เดี๋ยว แรงดี
ยึดด้วยไว้แล้ว
อืม ต้อง
ต้องงัดต้อง
ต้องงัด ไม่ไหวบ้างงั้นก็สังกะสีก็
โดนต้องมาดันนี้ ไว้มันพอห่างมาแล้วมันได้แบบนี้
อะไรนะ
ต้องให้มัน
ร้อยเนี้ยจับตัวแล้ว ผมร้อยอย่างนี้ ระวังนะ
เดี๋ยวมันไอ้นี่ป่ะมันขัดกันเปล่าหัวมันพันตรงใต้นั้นเปล่า
ลวด
เดี๋ยว
ติดลวดติดลวดตัดลวดก่อน
เนี่ย
คือ
ต้องดันตัว
เดี๋ยว
ดูกันดูกัน
โอ้ยอะนะโดนหัวมันเป้า
มองไม่เห็นเลย
ฮะ
เดี๋ยวใจเย็น
เดี๋ยวพี่มาส่องทางนี้ให้
หัวมันไงวะ
เดี๋ยวหัวมันอยู่ทางนู้น
เดี๋ยว หมายจะฆ่า
พยายามจะ
อ่ะจะให้ไปทางไหนอ่ะ
มันต้องดันให้มัน
ต้องให้มันเลื้อยมันเอาหางมาทางนี้ก่อนป่ะ
จับไม่อยู่อ่ะ เหี้ย โทษ
ต้องพัดตัวมัน
เดี๋ยว
ดันตัวมันขึ้นนี่โดมเอาตัวดันขึ้นนี่ โอยตัวมัน
มีแตกแล้วมั้งมึงนะ
โอยตัวมัน
โอ้ยนี่เฮ้ยดันมานิดเดียวแค่นี้เดียวเลยนะ
เดี๋ยวหัวมันเหมือนมันขัดกันป่ะมันพันป่ะมันก็เลยไม่หลุด
มันงัดอยู่ไหนใจเย็น
เออ หัวมันอยู่ตรงเนี้ย
มันจะล่นมานี่แล้ว
เราดันไม้ไปได้ป่ะ
ต้องปล่อยหางอีกก่อนมั้ง
ปล่อย
ต้องปล่อยหางอีกก่อน เออให้มันแบบว่าเลื้อยผ่านไปทางนู้นก่อน
ให้ปล่อยมาตรงเนี้ย เฮ้ยจำไหม ไม้แม็กจะหักว่ะ
ไม้
มีปะ
ตอนหนุนมาได้ป่ะ
มีสำรองปะ
ให้ตัวมันไปก่อน ให้ตัวมันรอเรื่องนู้นให้ดึงตัวดีไปแล้วไปแล้ว
ไปแล้ว
อันนะหัวอันนะจับมีอ๋อหัวอยู่ทางนู้น
เอาปล่อยเลย
ไม้หักว่ะ
ไปดึงพี่เชือกนี่
ไม้งอแล้ว
จับไว้นี่บีบอ้วกไว้แล้ว
นี่จ้ะ
บีบไว้
มันแต่นี่
เรียบร้อย
นี่ไง
โอ้โห
ไม้แม่ง
ปุ้ยมาใส่ไหม
มากเลย
ปุ้ยมาไล่เลยลองเลย
ลองไงล่ะ
เนี่ยสองอัน
ถุงปุ๋ยเลย
ย้ายไปเปล่า เฮ้ยมันมีรูนะพี่โออันเนี้ย
ออกได้ ถ้ามีรูนะมันออกได้นะ
เดี๋ยวคาดพี่โอ
นี่บีบไว้
เอ้าพี่ทำได้ไงล่ะ
มันบี้ไงวะเนี่ย
ไม่เป็นไร
อ๋อ
มันคด
บี้อ๋อ
มันคด
ไอ้โดมดึงนี่
อันนี้มันตัวอะไรนะ
นี่
บีบคอเหรอ
เออ
ปล่อยไปได้เลยแม็ก
หืม
ปล่อยไปได้แม็กไม้แม็กอะ
ได้นะ
เอานะ
จับหัวฮะ
พอตัวมันลงแล้วช่วยยืดห่างอย่าให้มันพันแค่นุ่มนะ
เดี๋ยวพี่ช่วย
โดมค่อยๆย่อนไม่ย่อนเยอะไม่ย่อนหมายไป
เหมือนที่ผ่าย
มันรัดอยู่
อันนะเราถ่ายทีมั้ย
ฮะขายนะ
ปล่อยเลย
เฮ้ยขายนะ
ปล่อยเลยไม้มันรัดหัวมันอยู่แล้ว
จับอยู่เปล่า เดี๋ยวไอ้นี่แรง